สวัสดีครับ วันนี้พี่จะ มา
รีวิวทาโร่ roll ครับ ครับ เปาจะฉีกให้ดูนะครับ มันเป็นยังไงทาโร่ roll เคยกินแต่ทาโร่ที่เป็นเส้นๆสั้นๆ มันเป็นยังไงบ้างครับ ไหนขอดูแพ็กเกจหน่อยครับ มันเป็นยังไงครับ อ๋อเป็นถุงแบบนี้ อีกหน้าหนึ่งครับ รีวิวอีกหน้าหนึ่ง อ๋อมาเป็นแบบนี้เหรอครับ
มันเป็นหมุนๆใหญ่ๆ
อ๋อโอเคเอาแกะค่ะ
แต่มันต้องเข้าไปไหนอะ
มันเป็นยังไงครับเอาออกมาให้เพื่อนๆดู โอ้ มันเป็นยังไงครับกลิ่นรสชาติมันเป็นยังไง
หอม
หอม
ไม่ต้อง
อ้าวแกะให้ดูครับ ไหนครับเดี๋ยวพี่เปาจะรีวิวเองนะครับวันนี้อะไรครับมันเป็นยังไงเอาโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อน อ๋อเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องละพี่จะดูการ์ตูน
เดี๋ยวดูก่อนมันเป็นยังไงครับลองชิมให้เพื่อนๆดูมันเหมือน ทาโร่ที่เคยกินไหมโอ้เส้นใหญ่มากเลยครับ โอ้เป็นอย่างนี้เลยอร่อยไหม
แต่ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไหนเป็นยังไงเอาวางใส่มือคุณแม่หน่อย นี่ครับเส้นหนึ่ง โอ้
นี่มันเส้นใหญ่มากเลย
เส้ นหนึ่งก็จะประมาณเท่านิ้วเรา ใหญ่มากครับเนี่ย
มันก็จะออกแบบเคยดู
นี่
มันจะออกแบบเป็นตีเป็นวงกลมอ่ะ มันจะเหมือนแบบนี้น้องจะดูการ์ตูน
อ๋อโอเค
เห็นไหม
อ๋อโอ้พอแล้วเนี่ยมันสกปรก
เดี๋ยวพี่
โอเคอ่ะ เคี้ยวเคี้ยวให้เพื่อนดูก่อน โอเค
อยากดูการ์ตูนนะ
โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบายฝากกดติดตามช่องเลยครับ พูดดีๆพูดดีๆ
อยากเอาเนี่ย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ